ทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทั่วประเทศนะครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับทางโมเดิร์นไนน์ทีวีกับการประกาศผลในสัปดาห์ที่ 2 ของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาว
คนฟ้าคว้าดา ว ในทุกๆวันอาทิตย์ครับจะมีผู้แข่งขัน1คนที่มีคะแนนน้อยที่สุดจะไม่ได้ไปต่อกับเรานะครับ
ครับ
และจะเป็นอย่างนี้ทุกสัปดาห์ครับจนกว่าเราจะได้ The Star คนที่ 6 ของเมืองไทยครับผม
ใช่แล้วนะฮะและวันนี้แน่นอนนะครับผู้แข่งขัน 7 คนนะฮะจะเหลือเพียงแค่ 6 คนครับผม
ครับผมแต่จนกว่าเราจะได้ The Star คนใหม่ของเมืองไทยนะครับ3คนที่ยังอยู่กับเราตลอดเวลาจนถึงวันนั้นครับพี่โจ้พี่มาและพี่เพชรคร
สวัสดีคัรับพี่ๆทั้ง
บ
3 ท่าน
สวัสดีครับโอ้โห
วันนี้มาลุ้นกันนะฮะรวมไปถึงคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทั่วประเทศเลยทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะครับลุ้นกันนะว่าใครจะได้ไปต่อกันบ้าง
ครับ เสียดายนะครับวันนี้เสียดายมากๆเพราะว่าเมื่อวานการแข่งขันสนุกสนานจริงใครว่าสนุกขอเสียงหน่อยแล้ว นี่คงจะยืนยันได้นะครับผมทั้ง7คนเต็มที่กับการแข่งขันมากเขาคือ7คนที่สร้างความสนุกสนานให้กับเราเมื่อวานนี้และเขาคือ7คนสุดท้ายจาก
ใช่
The Star ค้นฟ้าคว้าดาว หมายเลขหนึ่งน้องสาว The Star ที่จะมาคว้าฝันด้วยตัวเองเกตจินภักดิ์เวียกลิน หมายเลข2หนุ่มเหนือวัยละอ่อนที่จะมาอ้อนให้ใจละลายไอซ์ณัฐพัฒน์ณัฐนนท์กิติยศ หมายเลข3หนุ่มสุพรรณผู้มุ่งมั่นในความฝันของตัวเองกันนภัทรอินใจเอื้อ หมายเลข5หนุ่มน้อยหน้าตาดีผู้เป็นความหวังของคนทั้งครอบครัวเซนปฏิภาณหล่อเสถียร หมายเลข6หนุ่มอีสานมันหนักผู้หลงรักเสียงเพลงโตโน่พากินคำวิไลศักดิ์ หมายเลข7สาวน้อยหน้าใสผู้ไม่รู้จักคำว่ายอมแพ้เกสนวกชมนชื้นครองธรรม และหมายเลข8หนุ่มนักศึกษาแพทย์ร่างเล็กผู้มีรอยยิ้มเป็นอาวุธฤทธิ์เรืองฤทธิ์สิริพานิช
และแน่นอนนะครับผลงานเมื่อวานนี้กับโจทย์เพลงร็อกของพวกเขานะฮะเรียกว่ามันสะใจนะฮะเรียกว่าทุกคนก็ทำเต็มที่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปชมแล้วก็ทบทวนผลงานของพวกเขากันนิดหนึ่งถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ
ไอซ์หมายเลข2มาในเพลงเพียงพอ
เธอก็เลยไม่เคยต้องการไขว่คว้าอะไรไม่ดิ้นให้ทรมาน ไหวก็หยุด และมันคงกว่าเดิม
กันหมายเลข3มาในเพลงโปรดส่งใครมารักฉันที
อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไร
เส้นหมายเลข5มาในเพลงเพียงกระซิบ
ทุกการกระทำจดจำไว้ รับรอยระบบคือและความต้องสูงได้จดจำไว้ จะชี้ว่า
โตโน่หมายเลข6มาในเพลงคนสุดท้าย
จากรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคน ไหนไหน
เกรซหมายเลข7มาในเพลงบูมเมอแรง
คว้างไปยิ่งแรงกลับมาเร็ว ฉันเป็นยิ่งบูมแรง คว้างไปทุกแห่งก็มาที่เดิม
ฤทธิ์หมายเลข8มาในเพลงเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
ใครได้คว้ากันไป ไม่พร้อมที่ถือให้ดวงใจฉันขอเธอคนเดียว
เกตหมายเลข1มาในเพลงฉันรู้
ฉันคิดว่าเขาก็ต้องการ
และนั่นก็เป็นความมันกับผลงานในโจทย์เพลงร็อกของพวกเขาทั้ง 7 คนนะฮะและเมื่อวานนี้ร้อยเสียงในห้องส่งก็ได้ทำการลงคะแนนให้กับพวกเขาเป็นที่เรียบร้อยเรามาทบทวนกันนิดนึงนะครับอันดับที่ 1 ได้ไป 19 คะแนนโตโน่ครับ อันดับที่2นะฮะได้เท่ากัน 2 คนนะครับได้ไปคนละ 16 คะแนนนะครับก็คือเกตและเกรซ อันดับที่4นะครับได้ไป 15 คะแนนกันครับ และอันดับที่ 5 ได้ไป 14 คะแนนไอซ์ครับ อันดับที่ 6 ได้ไป 11 คะแนนฤทธิ์ครับ และอันดับที่ 7 นะครับได้ไป 9 คะแนนเส้นครับ
ท่านผู้ชมครับในค่ำคืนนี้ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเราจะได้รู้กันพร้อมกันทั้งประเทศครับว่าใครจะเป็น 6 คนที่ได้ไปต่อและใครจะเป็น 1 คนที่ต้องจบเส้นทางบนเวทีสู่ดวงดาวนี้ลงครับ
และในช่วงหน้านะฮะแหมก่อนที่เราจะลุ้นผลกันนะครับเราจะมีศิษย์เก่านะฮะเป็น The Star ที่มีเสียงที่เป็นสุดยอดเรียกว่าเป็นดีวาสของเมืองไทยคนใหม่ก็ว่าได้
แน่นอนครับเขาคือ The Star หญิงคนแรกและคนเดียวของเมืองไทย แก้มวิชญานีเปียกเลน
แต่ต้องเป็นช่วงหน้ากับ The Star ค้นฟ้าคว้าดาว